จ้าฮัลโหลมาอ๋อเมียงมือนี่ใช่ไหมคบผมชื่อจูเนียอืมโอเคนี่คืออะไรครับเนี่ยมือนี่สีฮออืมข้าวบลเดียวจูเนียกินเป็นไหมครับสีฮอยังก่อนเหรอนแม่งอันกินนู่นแล้วก็นีมีแม่เส่งแล้วก็จักจักจัน พอมีเงี้ยเศรษฐี o าเด้ t มีไหมเพียง Disgusting Just another d one to eat that มีไหมเพียง Disgusting I would w a n n throw up ราคา Timmy ตะไคร้มีค่ะเออใส่ไหมค่ะ Yeah มีผักขาหั่นดิ้ง I'm not that guy เออแล้วก็พักเมฆ พ้อเซกันพ้อเซกันแสบแสบมาเด้อมาจุเดียมาลูกมาเตเต้ครับจุเดียครับ yes เอทีวัดดิวัดดิ cockroach วัดดิ it's a that's a bug no that's a tiny bug that's a fly a fly dragonfly I don't know what kind of food is that because I never tried that with me too. It's, it's oh, pretty, it's it's pretty yeah. disgusting to be honest. yeah I don't, I don't like. know if it's I don't like, like, it. It. I don't I don't like, like it. I don't know. It. I don't like it. Why? Oh, I, like I hate it. It's still yeah. disgusting and I bet it's so oh. mad. For I want to throw up. เดี๋ยวอย่าอย่าว้อย่าพูดอย่างนั้นมันทอดกรอบกินไม่เป็นเลยกินไม่เป็นหรอครับมันกรอบน่แหละทำไมมันถึงไม่ชอบในห้างในห้างไม่ชอบไหมครับดูไหมมันมีตัวแล้วเป็นตลาดเอาหลานสบายพูดเป็นในห้างแล้วมันเป็นตลาดถู้โต๊ะบ้านหลานบ้งหลานมาด้วยบ้านพี่น้องด้วยไอ้นนี้ไม่ใช่ในห้างแล้วอันนี้เป็นตลาดตลาด It's yes out. it's not a mall. it's, it's not ooh in the why didn't you be just when I'm flowering what did like i don't like i i don't like <laughs> this is you <laughs> <coughs> i'm at this sit down, fruit i'm sit down no <laughs> you don't get into the camera get into the <coughs> camera okay mm. มันอร่อยนะดูนะยายจะห่อให้ดูนะมาด้วยพี่น้องคุณผู้ชมคุณผู้ชมยูเนี่ยอะถ่ายรูปก,ก่อนนะลูกอ่ะยูเ,เนี่ยยูเนี่ยอะเมียงเสียหอเมียงเห็นเพิ่งมันต้องห่อเมียงแซ่บร้านก็อัวอัวอยู่พี่น้องเอ้ยร้านหอยกินเปลี่ย <รอ S 1> น,นะรบบแเอื้ นี่ถึงเจ้าู้คักคักร้านกระไดในห่างว่นกัะกยานยานในห่างเตะเะไไอโดนไลไอโดนไลนั้นนี่เจ้าปู้ไอโดนไลบดในห่างวันนี้ไม่ใช่อาหารในห้างแล้วคุณเป็นอาหารนันเป็นอาหารตลาดแล้วนะว่ะใส่กินนู่นเนาะใส่กินนู่นกอนเนาะมันีก็ใส It may be online. The, oh, oh. The, to be honest, the <coughs> most important thing for me is <coughs> that my internet is really <coughs> <Like>, It's <coughs> like, the <coughs> internet is off and I have to read too like, all the time. When my internet is off, I will just like, <coughs> skip I was like, um, I will just like, go on the front page and just say, like, uh, I cannot join because my internet is <coughs> shitty. คุณได้คุณได้คุณไมมักถบนี่ยอาเอพ่อพัก t ็เักกอกเัก็เัก่อนเก็เไว้อ่่อ

จักจันใกแดงไข่บดแดงเลยอืดอืดตัวเหมือนนี่บอกไอ่นี่มาเนี้ยไม่เห็นในตลาดก็มาขายให้ซื้อโรดเด้อพี่น้องซื้อโรดเชื่อสิหาได้แต่ว่าต่างประเทศคนน่ะประเทศลาวคนน่ะผู้อืดดอกเปิดค่ะคนน่ะไปหาแป๊บเดียวทำกำไรชี้จะว่ายุยุประเทศไทยเนี่ยมันอืดแล้วทำไมก้อนกันไร แล้วัำไมงบ่มีเออผักหน่อยอกกันมันดับมันไปใส่มันไปย่ประเทศล่าแล้วบุ๋มเนี่ยนอย่ประเทศล่าอยู่มาเด้ออีกอีกอันนี้กินนี่น ซน้อเจบกันกซ้อกินนู่นก็แม่เปลงบดห่าอยมื่อนี่ทว่ากัดกินหลายคืออยุ่ำทว่ากินบบบดไม่ได้หลายอกินมื่นเดียวบวบดต่อนี่อ่พกระโดนนาม้าบงงามวะยดคั่เทพเ่าน่ะุานเท่านี่โว้ยปีเตยหยง่าย่ยวดีหยดน้อยกกิน มันอึดมันเมคคือกันจะเครไปแสบค่ะมาเด้อมาเด้อด้สอืลับคะร้านสองพนร้านสองนรับปไดร้านสองนรับเ นั่นเี่ไกลหุ่นแล้วพวกเธอชอบอะไรอ่ะองาได้ถามหน่อยเต้เต้กับปีนี่ชอบอะไรครับถ้าไม่กินแบงอ่ะชอบอะไรชอบเฟรนซีฮะชอบแคบเบียอะไรนะครับชอบแคบเบียแคบเบียที่อะไรอ่ะเคบียไม่แคเบียเต้เต้ครับเบียห้างเต้เต้อะชอบอะไรก็คืออะไรนักไข่ปลาอ๋อคาเบียไข่ปลาชอบข้าวนหดนี้ว้าชอบข้าวบัดอะไรครับ

แล้วเข้าไปตลาดถือข่งวบ่าฮ่เนักเมกเตเตเฮเตเฮียชอบไหมครับโนว้าวโนอยู่แล้วจิเนียชอบไหมครับจิเนียครับ Can I play the puppet อ โอเคแมโอเคโอเคไหมครับ okay. okay. okay, เอาไหมไม่โอเค <c oughs> ไม่โอเคพันจันเอาเแผงแก้นไห้ไม่โอเคพันนะหลานกระไดนายห่างว่าบ่ามาักนายหางเต้ละมือนีนเลือกกินเลือก <c oughs> เือลกคักเลือกแม่เลือกยงังจะกินอะไรป <c oughs> ุ่นวะ กินยังกินยหยกินน้ำบ่ได้แล้วพี่น้องเ้ยนี่โมเป็นอาหารบันเฮาเนาะของบัตโต้กินไปนอแม่กอคนงอ๋อโอ้้

เรา be like okay babe อาชิปอีกอะไว้ำนีทกันเนาะพ่อเมนียงให้เบิ่งแล้วแสบอยู่ได้กินได้กินแบบเท่านแสบแสบผิดหวังเอ้ยบ๊ายบายชิปหน้าพอกันไหมเนาะอ่ะกิหน้าเจอกันใหม่ค่ะฮัลโหล See you later See you later bye สวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ See you tomorrow